การกระทำที่จะได้รับผลในชาติที่สอง วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับแรมสิบค่ำเดือนหนึ่งปีมะโรง นำเสียงธรรมบรรยาย จากหลวงพ่อกิติวุฒโธ กลับมาให้ท่านได้รับฟังอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลวงพ่อท่านมรณภาพไปหลายปีแล้ว หวังว่าทุกท่านฟังแล้วจะได้รับประโยชน์เป็นอย่างมาก ขอเชิญรับฟัง
กรรมข้อที่สองที่รองลงมาจากทิฏฐธรรมเวทนียกรรมนั้น ก็คืออุปปัชชเวทนียกรรม อุปปัชชเวทนียกรรมนี้เป็นกรรมที่ให้ผลในภพที่สองจากภพปัจจุบัน คือจากชาตินี้จะต้องไปรับผลในชาติที่สอง เมื่อเราได้ละจากอัตภาพนี้ไปแล้ว ก็จะได้รับผลแห่งกรรมที่เรากระทำลงไป ฉะนั้นอุปปัชชเวทนียกรรมจึงเป็นกรรมอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งตามความรู้สึกของเราทั่วๆไป อาจจะคิดว่าเป็นกรรมที่อ่อนกว่าทิฏฐธรรมเวทนี ได้อธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้วว่า เพราะเหตุใดกรรมนั้นจึงให้ผลภายในเจ็ดวัน เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ในพระไตรปิฎกไม่ว่าจะเป็นพระสูตรหรือพระอภิธรรม ท่านอธิบายว่า เพราะเจตนาซึ่งเป็นตัวกรรมนั้นสำเร็จลงในชวนะจิตดวงแรก ก็ส่งผลให้ภายในเจ็ดวัน หรือจากเจ็ดวันไปแล้ว จะในปฐมวัย มัชฌิมวัย หรือปัจฉิมวัยก็ตาม แต่ว่าจะให้ผลในปัจจุบันในชาตินี้ ส่วนอุปปัชชเวทนียกรรมนี้เป็นกรรมที่ให้ผลในชาติที่สอง ก็เพราะเหตุว่าเจตนาที่เราประกอบกรรมนั้นสำเร็จในชวนะจิตดวงที่เจ็ดจึงให้ผลในชาติที่สองจากชาตินี้ไปอีกชาติหนึ่ง ชวนะของคนเราเนี่ยในการประกอบกรรมแต่ละวิถีจิตนั้นจะมีอยู่เจ็ดขณะ ถ้าเจตนานี้สำเร็จในขณะที่หนึ่งก็เป็นทิฏฐธรรมเวทนี ถ้าสำเร็จในขณะที่เจ็ดก็เป็นอุปปัชชเวทนี นี่เหตุผลที่ท่านได้อธิบายไว้ก็ต่างกันตรงที่เจตนาซึ่งเป็นตัวกรรมนั้นเกิดขึ้นในชวนะจิตต่างกัน ก็ทำให้ผลแห่งกรรมที่เรากระทำลงไปนั้นได้รับผลไม่เหมือนกัน ในที่นี้เราจะต้องทำความเข้าใจถึงคำว่าอุปปัชชเวทนีเสียก่อน ในฎีกาท่านให้คำจำกัดความว่าทิฏฐธรรมัสสะสมีเป อนันตเร ปัจฉิตโพ คันตัปโพติอุปปัจอุปปัชโชซึ่งแปลว่าภพที่ได้เข้าถึงติดต่อกัน ไม่มีระหว่างขั้น ที่ใกล้ที่สุดในปัจจุบันภพฉะนั้นภพนั้นชื่อว่าอุปปัชชะ ได้แก่ภพที่สองส่วนคำว่าเวทนียกรรมนั้นได้อธิบายท่านทั้งหลายได้ทราบเมื่ออาทิตย์ก่อนแล้วว่าเวทนีนั้นหมายถึงการเสวย มาจากคำว่าเวทนาผล กรรมะหมายถึงการกระทำฉะนั้นคำว่าอุปปัชชเวทนียกรรมเนี่ยจึงหมายถึงกรรมที่เราจะต้องเสวยผลในภพที่สองไม่มีภพใดภพหนึ่งเนี่ยมาขั้นคือไม่มีภพใดภพหนึ่งจะมาขั้นระหว่างภพระหว่างปัจจุบันกับภพหน้าเราก็เรียกภพนั้นว่าเป็นอุปปัชชเวทนีหรืออีกในยหนึ่งท่านใช้คำว่าอนันตรภพอนันตรภพอนันตระนี้แปลว่าไม่มีระหว่างขั้นเหมือนกับคำว่าอนันตระปัจจัยก็แปลว่าปัจจัยที่ไม่มีระหว่างขั้นอนันตรภพก็หมายถึงภพที่ไม่มีระหว่างขั้นคือ คือเมื่อตายจากภพนี้แล้วจะต้องได้ผลทันทีในภพที่สองจากภพปัจจุบัน กรรมที่จะส่งผลให้เป็นอนันตรภพนั้นท่านทั้งหลายคงจะเคยได้ยินคำว่าอนันตริยกรรมพอพูดถึงอนันตริยกรรมเนี่ยเราก็แปลว่ากรรมหนักซึ่งท่านหมายถึงบุคคลที่ประกอบกรรมด้วยการฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำโลหิตตุปบาททำสังฆเภททั้งห้าประการเนี่ยเป็นอนันตริยกรรมผู้ที่ประกอบกรรมเช่นนี้จะต้องเสวยผลในภพที่สองทันทีอย่างพระเทวทัตเนี่ยเป็นทิฏฐธรรมเวทนีหรือว่าเป็นอุปปัชชะเวทนีพระเทวทัตนั้นทำกรรมอยู่สองอย่างคือโลหิตตุบาทได้แก่ประทุษร้ายต่อพระพุทธเจ้าจนถึงห่อพระโลหิตได้ทำสังฆเภทคือยุยงสงฆ์ให้แตกจากกันทำกรรมอยู่สองอย่างเพราะฉะนั้นพระเทวทัตเนี่ยก็มีอนันตริยกรรมแต่พระเทวทัตนั้นถูกแผ่นดินสูบพระเทวทัตไม่ได้ตายเพราะสิ้นอายุไม่ได้ตายเพราะสิ้นกรรมตายเพราะถูกแผ่นดินสูบพระเทวทัตนั้นก็เป็น ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมด้วยและเมื่อตายแล้วคือเมื่อพ้นภาวะจากมนุษย์นี้แล้วพระเทวทัตก็ลงอเวจีทันทีไปเกิดในอเวจีมหานรกทันทีคือเสวยกรรมในภพที่สองทันทีจากภพปัจจุบันอันนั้นก็เป็นอุปปัชชเวทนีด้วยหรืออย่างพระเจ้าสุปปพุทธะซึ่งถูกแผ่นดินสูบเหมือนกันหรือนันทมานพก็ถูกแผ่นดินสูบเหมือนกันบุคคลเหล่านี้ประกอบกรรม ประเภทหนักเป็นอนันตริยกรรมเพราะฉะนั้นก็เสวยกรรมทั้งสองอย่างทั้งปัจจุบันด้วยทั้งในภพที่สองด้วยฉะนั้นคำว่า อุปปัชชเวทนีนั้นจึงหมายถึงกรรมที่จะให้ผลในชาติที่สองจากปัจจุบันชาตินี้ไปกรรมบางอย่างไม่สามารถให้ผลในปัจจุบันนี้ได้คือปัจจุบันเนี่ยเรายังมองไม่เห็นว่าผู้ที่ประกอบกรรมนั้นจะได้รับผลอะไรบ้างแต่ว่าในชาติที่สองเมื่อเขาตายจากโลกนี้ไปแล้วเขาจะต้องไปรับผลทันทีคือในภพมนุษย์เนี่ยแม้ว่าเราจะถูกลงโทษจากการกระทำความชั่วความผิดอย่างไรก็ตามก็ยังไม่สาหัสเหมือนกับผู้นั้นไปเสวยผลแห่งกรรมจากการกระทำของตนเอง ซึ่งกรรมเป็นผู้ลงโทษเช่นอย่างคนฆ่าพ่อฆ่าแม่โทษปัจจุบันนี้ก็คือการฆ่าคนตายอาจจะติดคุกตลอดชีวิตหรืออาจจะถูกประหารชีวิตซึ่งอันนี้เป็นโทษที่มนุษย์ได้รับปัจจุบัน เราก็มองเห็นแต่เพียงว่าเขาก็ถูกลงโทษเพียงแค่นี้แต่โทษที่กรรมจะต้องส่งผลนั้นสาหัสยิ่งกว่าถูกฆ่าถูกประหารสาหัสกว่าที่จะต้องถูกติดคุกติดตารางคือจะเป็นกรรมที่หนักกว่านั้นลงไปอีกหมายถึงว่าบุคคลเหล่านี้จะต้องเกิดในอเวจีมหานรกและในอเวจีนั้นก็จะมีบทมีการเสวยวิบากแห่งกรรมเนี่ยลักษณะต่างๆกันอย่างเราอ่านในมาลัยสูตรอย่างในหนังสือพระมาลัยเนี่ยเราอาจจะสงสัยว่าจริงหรือไม่จริงยิ่งคนทำบาปมากๆยิ่งสงสัยมากและพยายามค้านว่าคงไม่จริงไม่จริงอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าท่านแสดงไว้ว่าเป็นความจริงแต่เป็นความจริงที่เราเอามาพิสูจน์กันในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ต้องพิสูจน์กันด้วยการปฏิบัติจะพิสูจน์กันเหมือนกับเราพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ทางวัตถุนั้นเราทำไม่ได้เพราะอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ทางนามธรรมแต่ถ้าผู้นั้นได้ ทำอภิญญาให้เกิดจะเป็นทิพจักขุญาณอย่างใดอย่างหนึ่งก็พิสูจน์ได้อาจจะเห็นผลแห่งกรรมที่สัตว์ทั้งหลายได้กระทำกันอยู่เนี่ยเข้าไปเสวยวิบากกันอย่างไรบ้างเนี่ยเป็นความจริงที่ต้องอาศัยการพิสูจน์ด้วยนามธรรมคือเราจะต้องปฏิบัติแต่ว่าผลเหล่านี้มีอยู่ กรรมประเภทนี้ที่เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมนั้นท่านแสดงไว้ว่าได้แก่บุคคลที่ทำอนันตริยกรรมห้าประการ และบุคคลที่เป็น นิยตมิจฉาทิฏฐิพวกนิยตมิจฉาทิฏฐินี้ก็เป็นกรรมหนักเพราะว่าพวกนี้ปฏิเสธบุญปฏิเสธบาปปฏิเสธทั้งหมดพวกนี้มีความเห็นผิดอยู่ก็เสวยวิบากกรรมอันนี้ก็ว่ากรรมชนิดนี้หนักกว่าอนันตริยกรรมหนักกว่าปัญจานันตริยกรรมคือหนักกว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่หนักกว่าฆ่าพระอรหันต์หนักกว่าทำร้ายพระพุทธเจ้าหนักกว่าทำสังฆเภทเพราะว่าเป็นกรรมที่จะต้องเสวยเนี่ยไม่สิ้นสุดพบแล้วพบเล่าก็จะต้องเสวยวิบากกรรมส่วนนี้เนี่ยเป็นกรรมที่สำเร็จใน ชวนจิตดวงที่เจ็ดจึงให้ผลในชาติที่สองจากปัจจุบันปัญหาอาจจะมีว่าปกติวิถีจิตชวนจิตนั้นหกขณะก็มีในบางวิถีเกิดขึ้นเพียงหกขณะแล้วอุปปัชชเวทนียกรรมเนี่ยจะเกิดได้อย่างไรท่านบอกถ้าวิถีจิตนั้นในชวนะวิถีนั้นเกิดขึ้นเพียงหกขณะเจตนาที่สำเร็จลงในชวนะที่หกนั้นก็เป็นอุปปัชชเวทนียกรรมเพราะเป็นขณะสุดท้ายที่จะต้องให้ผลในชาติที่สองทันทีคือธรรมชาติจิตเราเนี่ยท่านทั้งหลายที่เคยศึกษาถึงวิถีจิตก็คงจะทราบแล้วว่าการเกิดดับของจิตแต่ละดวงนั้นเป็นอนันตระ เป็นสันตติที่เกิดประโยชน์ในภพที่สองทันทีนี่เราพูดถึงกรรมกรรมที่สำเร็จที่เจตนาที่สำเร็จลงในชวนะที่เจ็ดก็ให้ผลในภพที่สองนี่หมายถึงในปฏิสนธิการ ไม่ ไม่ใช่หมายถึงในประวัติการทีนี้ปัญหาอาจจะมีแย้งว่ากรรมบางอย่างคืออนันตริยกรรมเนี่ยก็มีทั้งฝ่ายกุศลอกุศลฝ่ายกุศลนั้นได้แก่ผู้ที่ทำฌานพวกที่ได้ฌานเนี่ยเมื่อตายจากปัจจุบันแล้วก็ได้รับผลทันทีในชาติที่สองเช่นอย่างผู้ที่ได้ปฐมฌานก็เกิดขึ้นในพรหมโลกถ้าได้อรูปฌานก็เกิดขึ้นในอรูปพรหมฌานนั้นก็เป็นอนันตริยกรรมแต่ว่าเป็นอนันตริยกรรมฝ่ายกุศลที่จะส่งผลให้สัตว์ได้รับในภพที่สองเช่นปัจจุบันเราทำฌานได้แล้วแล้วก็ เราจะตายจากปัจจุบันเนี่ยจากมนุษย์เมื่อตายจากมนุษย์แล้วก็จะต้องไปเกิดเป็นพรหมทันทีในภพที่สองคือไม่ต้องไปเกิดเป็นเทวดาไม่ต้องไปเกิดเป็นมนุษย์อะไรไปอีกจะต้องเกิดเป็นพรหมทันทีในพรหมโลกอันนี้เป็นเป็นอนันตริยกรรมฝ่ายกุศลทีนี้มีเรื่องในชาดกอยู่เรื่องหนึ่งสมัยที่พระพุทธองค์เสวยพระชาติเป็นภูริทัตตะสมัยนั้นพระพุทธองค์เกิดเป็นพญานาคพญานาคนี่เป็นเดรัจฉานและเหตุที่ไปเกิดเป็นพญานาคเนี่ยในสมัยนั้นท่านเป็นโพธิสัตว์อยู่ท่านไปเห็นนาคสมบัติคือเห็นสมบัติของพญานาคว่ามีมากเหลือเกินท่านก็อยากเกิดเป็นพญานาคเพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของสมบัติอันมากมายเหล่านั้นจะได้มีสมบัติมากๆเห็นว่าพญานาคนี่ร่ำรวยมากเกิดเป็นพญานาคดีกว่าก็ทำบุญใหญ่สร้างกุศลมากมายปรากฏว่าไปเกิดเป็นพญานาคจริงๆเนี่ยปัญหาอาจจะมีแย้งกันขึ้นมาว่าก็การปฏิสนธิในอบายสัตว์นั้น พญานาคเป็นเดรัจฉานผู้ที่จะเกิดเป็นเดรัจฉานเนี่ยต้องทำบาปจึงจะเกิดเป็นเดรัจฉานได้แต่ทำไมโพธิสัตว์ทำบุญกลับไปเกิดเป็นพญานาคจะด้วยอำนาจของกุศลหรืออกุศลเนี่ยส่งผลไปทำบุญทุกครั้งก็อธิษฐานเกิดเป็นพญานาคแล้วก็เกิดได้สมดัง ที่ตั้งเจตนาไว้ท่านบอกการเกิดเป็นพญานาคนั้นน่ะไม่ใช่หมายถึงกุศลส่งผลให้แต่ด้วยอำนาจของอกุศลที่ส่งผลให้ให้เกิดเป็นพญานาคส่วนการมีทรัพย์สมบัตินั้นก็เป็นผลแห่งกุศลที่เกิดขึ้นในประวัติการส่วนในปฏิสนธิการที่เกิดเป็นพญานาคนั้นน่ะก็ต้องปฏิสนธิด้วยอกุศลวิบากที่เป็นอเหตุกะวิบากคืออุเบกขาสันติรณะที่เป็นอกุศลวิบากเนี่ยทำหน้าที่ไปปฏิสนธิคือไปเกิดและก็จิตดวงเนี่ยหรือวิญญาณดวงเนี่ยทำหน้าที่เกิดในอบายเกิดในอบายภูมิทั้งสี่เพราะฉะนั้นจิตดวงเนี่ยทำหน้าที่ไปปฏิสนธิเป็นอ่าเป็นเดรัจฉานแต่เดรัจฉานเมื่อเกิดแล้วก็มีสมบัติได้สมบัติที่มี อยู่นั้นก็มีด้วยอำนาจของกุศลที่บำเพ็ญในมนุษย์ที่บำเพ็ญในมนุษย์ปัจจุบันเนี่ยก็สามารถจะมีสมบัติได้เพราะว่าในประวัติการนั้นกุศลเนี่ยสัตว์ทุกจำพวกเนี่ยมีอยู่เราไม่รู้ว่าชาติก่อนเนี่ยเราทำบุญอะไรไว้บ้างแล้วก็ผลในประวัติการนี้ประเภทอปราปริยเวทนียกรรมเนี่ยก็มีอยู่มากมายมันก็จะส่งผลมาในปัจจุบันแม้ในปฏิสนธิไม่ให้ผลแต่หลังจากปฏิสนธิมาแล้วในประวัติการผลอันนั้นก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นแม้เดรัจฉานก็ได้รับผลส่วนนี้ฉะนั้นเราจึง พบว่าแม้สัตว์บางจำพวกเนี่ยจะเกิดเป็นเดรัจฉานก็ตามแต่เดรัจฉานนั้นบางครั้งก็ได้เสวยวิบากที่ดีเหมือนกันเกิดไม่ดีแต่อาจจะอยู่ดีกินดีกว่ามนุษย์ดังเช่นเราจะเห็นสุนัขบางตัวอยู่ดีกินดีมีเตียงนอนดีกว่ามนุษย์บางคนมีอาหารกินอิ่มทุกมื้อไม่อดไม่อยากและไม่ต้องทำมาหากินอะไรทั้งยังมีเจ้าของคอยพะเนาพนอเอาใจเจ็บป่วยยังอุ้มไปฉีดยาไปหาหมอช้างบางตัวไม่ได้ทำอะไรเลยยังได้รับสถาปนาเป็นเจ้าพระยาเช่นช้างเผือกที่ทูลเกล้าถวายก็มียศสุนัขบางตัวเป็นถึงพันตำรวจตรีพันตำรวจโทแต่มนุษย์ยังเป็นพลตำรวจเท่านั้นเองเนี่ยทำไมจึงเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็เพราะเหตุว่าผลของกุศลที่สัตว์ทุกจำพวกบำเพ็ญมานั้นอาจจะส่งผลมาในประวัติการก็ได้บางคนเกิดในตระกูลที่ต่ำแต่เมื่อเกิดมาแล้วอยู่ต่อมากลายเป็นเศรษฐีไปก็มีแต่บางคนเกิดในชาติสกุลสูงเกิดในชาติสกุลที่ดีอยู่ต่อมายากจนก็มีเพราะฉะนั้นผลบางอย่างมันให้เมื่อตอนเกิดแต่ไม่ให้เมื่อเกิดแล้วบางอย่างไม่ได้ให้เมื่อตอนเกิดมันมาให้เอาเมื่อตอนเกิดแล้วจึงไม่เหมือนกัน วิบากของกรรมคือผลของกรรมที่สัตว์ทั้งหลายเสวยเนี่ยบางครั้งก็ได้ในปฏิสนธิบางครั้งก็ได้ในประวัติการเนี่ยเพราะฉะนั้น ด้วยอุปปัชชเวทนียกรรมที่ท่านแสดงเอาไว้ว่าเจตนาที่สำเร็จในชวนะจิตดวงที่เจ็ดนั้นย่อมให้ผลในชาติที่สองติดต่อกันไปไม่มีอะไรมาขวางมาคั่นได้คือจะต้องได้ทันทีไม่มีอะไรมาขัดขวางอย่างเนี้ยก็ด้วยอำนาจของเจตนาที่แรงกล้าเพราะฉะนั้นการประกอบกรรมให้เราสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าไม่ว่าจะทำบุญหรือจะทำบาปเช่นอย่างเราจะทำบุญเนี่ยเราจะคิดสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งการสร้างนั้นเป็นกุศลถ้าเราสร้างด้วยเจตนาที่แรงกล้าว่าเราตั้งใจตั้งใจที่จะทำและความตั้งใจนั้นเป็นความตั้งใจที่บริสุทธิ์แรงกล้าก่อนที่เราจะทำการกระทำอันนั้นก็สำเร็จสำเร็จประโยชน์ได้ทันทีด้วยอำนาจพลังแห่งกรรมอันนี้ก็จะทำได้สำเร็จแต่ถ้าเจตนานั้นอ่อนแอเจตนานั้นไม่บริสุทธิ์มีสิ่งอื่นมาเจือมาแฝงอยู่ทำยังไงยังไงก็ไม่สำเร็จทำเหมือนกันน่ะแต่ว่ามันไม่สำเร็จวิธีการก็เหมือนกันแต่ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้จากการกระทำของคนในปัจจุบันเนี่ยทำอย่างเดียวกันเนี่ยทำเหมือนเหมือนกันเนี่ยบางคนทำสำเร็จบางคนทำไม่สำเร็จเพราะว่าเจตนาเป็นปัจจัยสำคัญเจตนานั้นต้องแรงเจตนานั้นต้องบริสุทธิ์แรงด้วยบริสุทธิ์ด้วยการกระทำก็สำเร็จแล้วก็อะไรจะมาขวางไม่ได้ ใครๆจะมาขัดขวางความสำเร็จนั้นไม่ได้อย่างบุคคลจะเสวยผลแห่งกรรมเนี่ยใครไปขวางก็ไม่ได้ตายไม่ตายก็มีอันเป็นไปถ้าอีกคนหนึ่งกำลังจะเสวยผลอีกคนหนึ่งจะไปขัดขวางไม่ให้เขาได้รับผลคนขัดขวางน่ะตายไม่ตายก็มีอันเป็นไปต่างๆนานาเพื่อให้ผู้เสวยผลนั้นได้รับผลกรรมอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นในเรื่องวิบากของกรรมนั้นให้เราสังเกตดูที่เจตนาเนี่ยเป็นสำคัญการทำกุศลอันใดอันหนึ่งนั้นทางโบราณประเพณีเราเนี่ยจึงถือการตั้งสัตยาธิฐานการตั้งสัตยาธิฐานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญพระพุทธองค์ก่อนที่จะสร้างกุศลในสมัยก่อนเนี่ยท่านตั้งสัตยาธิฐานก่อนท่านอธิษฐานก่อนและก็แรงอธิษฐานของท่านเนี่ยสามารถที่จะเป็นกำแพงปกป้องคุ้มภัยได้ด้วยแรงอธิษฐานฉะนั้นผู้ที่ประกอบกรรมดีด้วยความตั้งใจอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นใครอย่าไปขวางทีเดียวเราอย่าไปทำลาย เราอย่าไปก่อกวนเขาอย่าไปกลั่นแกล้งเขาไม่ได้ถือเป็นบาปเพราะว่าถ้าผู้นั้นมีเจตนาเป็นกุศลและมีความบริสุทธิ์อยู่เป็นประโยชน์อยู่เป็นประโยชน์ใหญ่ด้วยแล้วก็เราต้องสนับสนุนต้องช่วยเขาอย่าไปทำลายอย่าไปอย่างนั้นอย่างนี้ให้คนที่เขาทำนั้นได้รับความลำบากใจ เราต้องเข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลต่อกันก็จะไม่เป็นบาปแต่ถ้าเราไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นบาปแล้วก็ผู้ที่ไปคิดทำอันนั้นก็จะได้รับผลที่ไม่ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นกรรมที่เป็นอุปปัชชเวทนีที่จะให้ผลในอนันตรอนันตรภพนั้นเอ่อเป็นภพที่ไม่มีอะไรมามาคั่นกลางผลแห่งกรรมอันนี้ซึ่งจะต้องได้รับทันทีในภพที่สองเนี่ยเรา เราเสียดายตรงที่ว่าเรามองไม่เห็นมองไม่เห็นผลแห่งกรรมเพราะว่าเราไม่มีจุตูปปาตญาณถ้าเรามองผลแห่งกรรมเราก็เราจะเห็นความวิจิตรพิสดารหรือความเป็นธรรม ในธรรมชาติเนี่ยมันมีอยู่พร้อมมูลธรรมชาติเนี่ยให้ความเป็นธรรมแก่สรรพสัตว์ทุกจำพวกเพราะว่าธรรมชาตินั้นไม่มีอคติเมื่อไม่มีอคติธรรมชาตินั้นก็ให้ผลโดยธรรมชาติความเป็นธรรมก็มีอยู่โดยสมบูรณ์จากธรรมชาตินั้นแต่ถ้าเราพึ่งความเป็นธรรมจากบุคคลเช่นจากมนุษย์เนี่ยมนุษย์เราไม่แน่ถ้าเป็นปุถุชนนี่อาจจะมีอคติอาจจะมีอคติอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นภายในจิตและเมื่ออคติเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้ความเป็นธรรมนั้นไม่เป็นธรรมขึ้นได้ แต่ธรรมชาติแห่งกรรมเนี่ยจะทำหน้าที่รักษาความเป็นธรรมอันนี้ที่เราเรียกกันว่าความยุติธรรมความยุติธรรมน่ะคือวิบากแห่งกรรมยังไม่ใช่คำพิพากษาไม่ใช่ศาลศาลยังไม่ยุติธรรมแท้เท่ากับวิบากกรรมวิบากกรรมเนี่ยยุติธรรมที่สุดเพราะฉะนั้น กรรมอันใดที่ที่เกิดขึ้นจากการกระทำหรือผลแห่งกรรมที่มีอยู่ในธรรมชาตินั้นเราจึงเรียกว่านั่นเป็นความยุติธรรมที่ทุกคนเนี่ยได้รับโดยเสมอหน้ากันจะมีศาลหรือไม่มีศาลจะมีกฎหมายหรือไม่มีกฎหมายลงโทษแต่ถ้าผู้ใดประกอบกรรมดีแล้วก็ต้องได้รับผลดีผู้ใดประกอบกรรมชั่วแล้วก็ต้องได้รับผลชั่วแม้จะไม่มีใครลงโทษเพราะคนเราถ้าอยู่เหนือกฎหมายแล้วกฎหมายก็ลงโทษไม่ได้เหมือนกันเพราะกฎหมายนั้นมาจากตัวคนถ้าคนมีอำนาจสามารถออกกฎหมายได้กฎหมายก็ลงโทษไม่ได้แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าผู้นั้นทำกรรมแล้วไม่มีผลแห่งกรรมทำบาปแล้วไม่มีบาปบาปนั้นมีอยู่ไม่มีใครลงโทษแต่ผลแห่งกรรมทำหน้าที่ลงโทษเพราะฉะนั้นเราจึงต้องระมัดระวังในการประกอบกรรมท่านจึงสอนไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นในที่ลับหรือในที่แจ้งเราจะต้องประกอบกรรมดีทำกุศลและกรรมดีอันนั้นใครจะเห็นหรือไม่เห็นใครจะทราบหรือไม่ทราบน่ะไม่สำคัญผลแห่งกรรมนั้นมีอยู่ไม่ใช่ว่าเมื่อทำกรรมดีแล้วต้องให้คนนู้นเห็นคนนี้เห็นคนโน้นทราบคนนี้ทราบใครจะทราบหรือไม่ทราบไม่สำคัญเห็นหรือไม่เห็นไม่สำคัญขออย่างเดียวว่าให้เราทำกรรมดีไว้แม้แต่ในที่เร้นลับที่สุดเรารู้คนเดียวก็ควรจะทำเพราะว่าผลแห่งกรรมนั้นย่อมมีอยู่ และความดีนั้นก็จะสนองผลทั้งๆที่คนอื่นไม่รู้ว่าเราทำกรรมดีแต่กรรมดีนั้นจะเกิดผลแก่ผู้ที่กระทำเนี่ยเรื่อง เรื่องของกรรมนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่เราจะต้องศึกษากันให้เข้าใจเนี่ยกรรมประเภทนี้เรียกว่าอุปปัชชะเวทนียกรรมนี่เป็นกรรมประเภทที่สองในหมวดที่หนึ่ง